เดี๋ยวแกเชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้าแขนยาวกำลังล้วงค่ะล้วงตรงข้างหลังนั้นเป็นคลองนะคะ เป็นคูคูน้ำจริงน้ำไหลจากอ้อมเลย เขตแดนจริงๆก็ นั่นแหละ แต่ทีนี้น้ำเซาะไปเรื่อย <laughs> มันก็ มันก็ไอ้นี่มาเรื่อย ขอบอกจริงเขตแดนเขาตรงนะคะ จะตรงเป็นสี่เหลี่ยมเนี้ย ทีนี้น้ำมันเซาะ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 มา มันก็กลายเป็นร่องน้ำไปเรื่อยๆนี่เจ้าแขนยาวกำลังล้วงอยู่ เดี๋ยวล้วงจากนั้นมาถมนี่เลย ค่ะ แต่ก็ไม่มีที่ยืนเลยจะไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวเกะกะเขา ยืนอยู่ข้างหลังแล้วกันนะคะ น่าจะกวาดของหมดข้างหลังข้างๆ นั่นแหละเขาล้วงลงไป มันเป็น มันเป็น ร่องน้ำคูน้ำ อยากไปยืนใกล้ๆอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ค่ะ เกะกะ เกะกะเขา มองไม่เห็นเลย <laughs> พี่เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ มองไม่เห็นด้วยกันเหมือนกันแหละ นั่น เดี๋ยวให้เขาขยับนิดนึงเราจะพาไปดูว่ามันเป็นร่องน้ำตรงไหน จริงๆเดินดูได้เนาะ นี่นะคะ อุ้ยไม่อยากจะบอกว่าแดดดี ดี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 แบบดีจริงๆจังๆ นี่ เขาเก็บขอบก่อน ข้างแดน จริงๆอ่ะ น่าอย่างที่บอกค่ะ น้ำมันเซาะไปเรื่อยๆไหลๆไป แดนที่ของแกมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ แนววัดอะ แกบอกเดี๋ยวทำตรงนี้กวาดเสร็จนะเสร็จจะเอารังวัดมาวัดใหม่ อ่า ทีหนึ่ง กางให้เรียบร้อยก่อน แดดก็ดีเหลือเกิน นั่นค่ะ นี่น่าจะออกหมดนะคะ ตากล้องขอหลบแดดหน่อยนะ ร้อนโอ้ย โอ้ย จะร้องขอชีวิตแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้น้าค่ะไมโครแกไล่มาเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวตากล้องจะพาไปดู ตอนนี้พาไปดูไม่ได้นะคะ เกะกะเขาเกรงใจเขา ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น เห็นแต่ตูดแมคโคร เขาขยับมาเลยละ โอ้ยย้ายมาเลย พอเขาขยับมาเรื่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะถอยไปดูข้างหลังเรื่อยๆ ไอ้นั่นเรื่อยๆเขา ว่ามันเป็นยังไง เจ้ามือยาว เจ้าแขนยาวตัวทำลาย จอมทำลายล้าง ดูปาด นิดเดียว ข้างๆเนี่ยเป็นร่องน้ำนะคะ ก็จะยืนได้แต่ข้างบน อยากไปยืนใกล้ๆค่ะ อยากเห็น อดใจรอไว้อีกนิดนะคะ บอกตัวเองค่ะ บอกตัวเอง อดใจไว้อีกนิดนึง คอยไปดู นั่นนะคะ ขยับไปเรื่อยแล้วนะก็จะล้างหมดเลยกวาดให้หมดเลยเดี๋ยวเราต้องพาไปดูข้างๆว่ามันเป็นไอ้ที่แบบไหนนะคะ คูน้ำห้องน้ำไม่เกะกะเขาแล้วตรงเนี้ย เขาตั้งตรงนู้นละทีนี้นี่นะคะ ให้ดู นี่เห็นไหม อุตส่าห์อดทนรอ <laughs> เนี่ยเป็นร่องน้ำแบบเนี้ย ที่เอาด้วยของตักน้ำมันซอบไปหมดเลย เห็นไหมคะ อันนี้เดี๋ยวเขาเอาไอ้นี่ ไปตาม ว้าว ไปดู คือกอไผ่นี่ถ้าเอาออกนี่คือจะ นี่นะคะ น้ำมันเซาะไปเรื่อยเนี่ยแทงไปทางไหนได้ก็แทงไปทางนี้แหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราหนีเขาอีกทีหนึ่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวอยู่เกะกะเขาเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะ เดี๋ยวหามุมนิดนึงก่อน ตอนนี้คือเดี๋ยวจะเกะกะเขาเบาๆ เอาลงไปแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ